ตาโลธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง ขอบคุณจ้า
พี่คำของเราก็ยืน ยืนนิ่งนะคะ รอรับของจากหลวงพี่นะคะ นี่เป็นวันที่สามแล้วนะคะ ที่พี่คำได้เป็นเด็กวัดนะคะ เด็กวัดตัวโตนะคะ เด็กวัดตัวโต
ตาโลธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง
อ่าเดินต่อกันค่ะ นี่นะคะคำก็เดินตามนะคะ เดินตามหลวงพี่ไปเรื่อยนะคะ อันนี้ พ่อควาญก็รับอาหารจากหลวงพี่นะคะ พี่คำนะคะ เห็นกล้วยแล้วค่ะหนึ่งหวีนะคะ เดี๋ยวขอรอลุ้นนะคะว่าจะขอคุณพ่อหรือเปล่านะคะ มีกล้วยสุกด้วยนะคะ ชาวบ้านเขามาใส่นะเราขอแล้วนะคะ ขอพ่อนะคะ อย่าลูกยังทานไม่ได้นะลูก ต้องให้หลวงหลวงพี่กลับวัดก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวหลวงพี่ให้รางวัลคนเก่ง ของหนูนะลูก นี่คุณตากับคุณยายอีกแล้วนะคะ คุณยายใส่กับข้าวก่อนนะคะ คุณตาก็เป็นคน ตักข้าวใส่บาตรนะคะ คุณยายเป็นคนประคองหลังนะคะ เป็นภาพที่น่ารักอีกแล้วนะคะ เป็นภาพที่น่ารักมากเลย นี่นะคะ
ธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง
พี่คำกำลังเดินมานะคะ เดินตามหลวงพี่มานะคะ
ธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง
อืม เราก็เดินตามหลวงพี่ไปแล้วนะคะ มาดูข้างหลังของพี่คำกันบ้างนะคะ หนุ่มหล่อของเราก็เดินไปอย่าง นิ่งๆนะคะ นี่เด็กวัดตัวโตนะคะเด็กวัดตัวโตนะคะพี่คำของเรานะคะ เป็นเด็กวัดให้หลวงพี่นะคะช่วยถืออาหารนะคะ ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลนะคะอิ่มบุญอิ่มใจนะคะพี่ช้างก็ได้เดินได้เดินออกกำลังกายไปด้วยนะคะกินหญ้าข้างทางไปด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ หนุ่มหล่อของเราก็ยืนนิ่งนะคะ
ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาหรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสุมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทประโสยถามณิโชติระโสยถา
ตโลธรรมา
วันทันติอายุวันโนสุขังภาระ
ก็เดินตามหลวงพี่มานะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าประตูทางเข้าวัดป่าอาเจียงนะคะ แล้วก็จะไปส่งอาหารให้หลวงพี่กันต่อที่ศาลาวัดนะคะ หลวงพี่ก็เดินไปก่อนนะคะส่วนพี่ค้ำของเราก็เดินมาด้วยนะคะแวะกินหญ้าข้างทางด้วยนะคะนี่หนุ่มหล่อของเรานะคะ นี่ไปแล้ว นี่ค่ะเดินตามหลวงพี่ไปนะคะเดี๋ยวไปส่งอาหารให้หลวงพี่กันต่อนะคะ สวยด้วยนะคะวันนี้มีน้องด้วยนะคะมาเป็นเด็กวัดนะคะสาวสวยตัวเล็กนะคะ เด็กวัดอีกเชือกหนึ่งนะคะวันนี้ ของเราก็ ก้มกราบนะคะก้มกราบหลวงพี่อยู่นะคะนำอาหารมาส่งเสร็จก็ทำ ลงก้มกราบนะคะ แม่ควานไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรนะคะ นี่คนสวยของเราค่ะ เป็นเด็กวัดเหมือนกัน น่ารักแท้ <laughs> ซื้อยังกระจัดตัวนี้ อ๋อ น้องอุ้มบุญนะคะ นี่พี่ค้ำกำลังมานะลูกหนูนเด็กวัดตัวโต อันนี้เด็กวัดตัวเล็ก <laughs> เด็กวัดตัวเล็กนะลูก นี่เด็กวัดตัวเล็ก รอพี่ค้ำก่อน
ฝากเพิ่นมานำตัวเจ้า
เมียนจ้ะฝุ่นเด็กวัดตัวใหญ่ฝุ่นอันนี้เด็กวัดตัวน้อย <laughs> เด็กวัดเหมือนกันจ้ะ อันนี้น้องอุ้มบุญเมื่อวานนี่มาบ่จ้ะมันเกิดน้องมาพลอยมาอยู่เนาะเนาะคุณคุณอยู่เนาะจำชื่อบ่ได้
อันไล่ดอกดอกนั่นเด้
แม่น่ะนั่งจำชื่อบ่ได้มันคุณคุณกระดิ่งเขาน่ะน่าฮัก หนุนลูกพี่มาแล้วหนุนเห็นบ่น่ะ พี่สีดอคำมาแล้ว สีดอคำ จ้ะ ที่มันที่มันลงดังๆช่วงหนึ่งที่ว่ามันจอยแห้งอะนะไอ้นั่งกลับมาให้แฟนนำมาเบิง นู่นพี่มาแล้วลูกนู่นน้องอุ้มบุญ นะน้องอุ้มบุญรอพี่พี่ค้ำของเรานะคะ สาวสวยนะคะสาวสวยนู่นดูพี่ค้ำนะคะ พี่ค้ำมาหาน้องเร็วเนี่ย <laughs> เออ น้องหมาไปรับ <laughs> หมาไปรับหลวงพ่อนะคะ กับพี่ช้างนะคะ พี่ค้ำมาหาน้องอุ้มบุญเร็ว <laughs> นุ่นเขามองกันนะคะ น้องอุ้มบุญกับพี่ค้ำมองกันนะคะ เด็กวัดตัวโตกับเด็กวัดตัวเล็กนะคะนู่น จุ๊บน้องก่อนแล้วลูกแล้วจุ๊บแล้ว จุ๊บจุ๊บ มันนี่พี่ค้ำรักเด็กนะคะ พี่ค้ำรักเด็กนะคะนู่น <laughs> ไปลูกเอาอาหารไปส่งหลวงพี่กันก่อนนะคะ นี่ <laughs> นี่ คำนอนลงนะคะ เดี๋ยวส่งอาหารให้หลวงพี่ค่ะ พ่อควานลงนะคะเพราะแม่ควานยกของหนักไม่ได้นะคะ เพราะน้องควานไม่สบายนะคะ น้องควานเป็นไข้นะคะ ก็เลยไม่ได้มาด้วยนะคะ เอาครับก่อนนะลูกนะ ครับสวยๆลูกครับสวยๆครับ นี่เสียงดังฟังชัดนะคะ <laughs> หลวงพี่ว่าค่าเดินวันนี้นะคะอิ่มบุญอิ่มใจนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาพี่ค้ำไป เดินกลับไปที่ ผูกนะคะ วันนี้พี่คำมีมาเจอน้องนะคะ เป็นเด็กวัดเหมือนกันน้องอุ้มบุญเนาะอุ้มบุญนะคะ น้องช้างตัวเล็กนะคะ ส่วนพี่คำเราเป็นเด็กวัดตัวโตนะคะ ยังไงแม่ควานก็ขอจบคลิปเป็น จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ